ขอความเจริญใน พระสัทธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่บรรดาท่านสาธุชน ญาติโยม ญาติมิตร ผู้ติดตามรับชมรับฟัง รายการพุทธธรรมนำสุข ก็หมุนกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย พบกันในวันนี้อาตมาก็จะน้อมนำเรื่องเก่าเล่าเรื่องเดิม ต่อเติมประเด็นใหม่ๆจากที่ได้กล่าวเมื่อคราวที่แล้ว นั่นก็คือเรื่องบุคคล สี่ประเภท ซึ่งองค์พระศาสดาได้ทรงตรัสแก่พระเจ้าปัสเสนทิโกศล พระพุทธองค์ทรงตรัสแก่พระเจ้าปัสเสนทิโกศลว่า บุคคลในโลกนี้มีสี่ประเภทด้วยกัน บุคคลสี่ประเภทนั้นคืออะไร ท่านก็ตรัสว่าตโมตมะปรายโน มืดมามืดไปตโมโชติปรายโน มืดมาสว่างไป โชติตมะปรายโนก็คือสว่างมามืดไป โชติโชติปรายโนสว่างมาสว่างไป บุคคลสี่ประเภทนี้อาตมาได้กล่าวเมื่อคราวที่แล้ว พอเป็นแนวทางเป็นข้อพิจารณา ว่ามืดมามืดไปคือเกิดมาในตระกูลต่ำเกิดมาในตระกูล คนอยากเหยื่อมูลฝอยเกิดมาในตระกูลทา พราน คือหากินในทางที่ การประพฤติปฏิบัติที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็เกิดมา ยากจน ทุกสิ่งทุกอย่างยากลำบากฝืดเคืองเรื่องหาอยู่หากิน ก็กว่าจะได้ข้าวแต่ละคำน้ำแต่ละกลืนของใช้แต่ละชิ้นของกินแต่ละช้อน ผ้าผ่อนท่อนสบายแต่ละพื้นจะห่อหุ้มคลุมกายยากเหลือเกิน ต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหลังอวดฟ้าหน้าอวดดินปากกัดตีนยันเอาตะวันเป็นเกณฑ์ นั่นคือยากลำบากละ เท่านั้นยังไม่พอยังมีมิจฉาทิฏฐิก่อกรรมทำความชั่ว ประพฤติตัวปฏิบัติตนเป็นคนโหดร้ายมือไวใจอยากปากชั่วมัวเมา ประพฤติแต่กรรมทำแต่ความชั่วฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประพฤติผิดในกามลักขโมยโกหกตอแหลเสพของดองของมึนเมาค้าขายสิ่งเสพติดอย่างนี้ นี่เรียกว่ามืดมาและก็มืดไปอาตมายกตัวอย่างนิทานในธรรมบท เรื่องราวที่ปรากฏในพระไตรปิฎกก็คือเรื่องพรานชื่อว่านามว่าโกกะ แต่ที่ไปพบพระแล้วก็ ไปประทุษร้ายต่อพระสงฆ์ในที่สุดตัวเองต้องตายเพราะผลกรรม ที่ตัวเองได้กระทำทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ยุให้สุนัขกัดพระในที่สุดสุนัขตัวเองก็มากัดตัวเองตายนี่คืออย่างนี้มืดมามืดไป ประการที่สองมืดมาสว่างไปเกิดมาทุกข์ยากลำบากต้องทำมาหากินดิ้นรนขนขวายปากกัดตีนยัน ต้องทำมาทำหากินด้วยความยากลำบาก แต่ว่าเมื่อรู้ว่าตัวเองเกิดมาต่ำต้อยไม่สมประกอบก็พยายาม ที่จะประพฤติตัวปฏิบัติตนเป็นคนดีทำดีต่อไป แต่ชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองยกตัวอย่างเรื่องนางลัชชุมาลา หรือบุคคลที่มีในพระไตรปิฎกเป็นตัวอย่างเกิดมาในตระกูลต่ำอย่างเช่นเรื่องราวอดีตของหมอ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาก็เรื่องหมอชีวโกมารภัจ หมอชีวโกมารภัจเกิดมาในท้องของหญิงแพทย์สยา คนที่เกิดมาเป็นหญิงแพทย์สยาเป็นคนที่ทำงานแลกเงินด้วยการบริการเรื่องกามเนี่ย ถ้าลูกชายเกิดลูกเกิดมาเป็นชายเขาจะเอาฆ่าทิ้งหรือไม่ก็เอาไปทิ้ง แต่ถ้าเกิดเป็นหญิงก็จะเลี้ยงเอาไว้ให้ทำงานแทนแม่อย่างเงี้ย ชีวโกมารภัจกำเนิดเกิดมาชะตาชีวิตเป็นผู้ชายก็ถูกเอาไปทิ้งไว้ที่กองขยะ แต่ด้วยบุญกุศลที่สั่งสมมาก็มีโอกาสได้พบกับพระเจ้าอภัยราชกุมารเป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสารได้ผ่านไปพบ ก็จึงได้เอาไปเลี้ยงและก็ตั้งชื่อว่าชีวกโกมารภัจผู้ที่มีชีวิตอยู่โดยการชุบเลี้ยงของพระราชา กำเนิดเกิดมาในเบื้องต้นเป็นคนที่มืดมา ชีวิตต่ำสุดๆและเป็นลูกของหญิงแพทย์สยามเป็นหญิงงามเมือง แต่ด้วยจิตใจ ที่มุ่งมั่นคิดว่าเราแม้จะเกิดมาต่ำต้อย แต่ถ้าเราสามารถสร้างคุณงามความดีด้วยรำแข้งด้วยแรงกายด้วยสมองด้วยสองมือ ชีวิตก็จะมีคุณค่าในที่สุดก็หนีออกจากวังเดินทางบุกป่าฝ่าน้ำบุกน้ำลุยโคลนผ่านป่าดิบดงดำจากเขาสู่เขาจากป่าสู่ป่า จากคามานิคมสู่ราชธานีจากถิ่นรุ่งเรืองเมืองกันดารบ้านลึกลับบ้านเล็กเมืองน้อยและบ้านใหญ่เมืองโตจนกระทั่งถึงเมืองตักกศิลา แล้วก็ไปขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์อยู่ในสำนักของครูอาจารย์ซึ่งสอนวิชาเกี่ยวกับแพทย์แผนปัจจุบัน คือแผนแผนปัจจุบันในสมัยโน้นไม่ใช่ปัจจุบันสมัยนี้ก็คือแพทย์แผนโบราณศึกษาเรื่องยาว่าต้นไม้ทุกต้นมีกิ่งเป็นยามีรากเป็นยามีใบมีดอกออกมาเป็นยามีผลเป็นยา เรียนอยู่เจ็ดปี จนกระทั่งเรียนเจ็ดปีเสร็จก็จะกลับ ในก่อนจะกลับก็จะไปถามอาจารย์ว่าผมมาอยู่นี่เจ็ดปีเรียนไปถึงขั้นไหนแล้วขอใบปริญญาหน่อย อาจารย์เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเธอไปด้านทิศตะวันออก หกโยชน์ไปด้านทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ทิศละหกโยชน์แล้วก็ไปหาต้นไม้ที่เป็นทำยาไม่ได้เอามาให้เรา ผลปรากฏว่าชีวกโกมารภัจออกไปทำตามคำสั่งของอาจารย์อยู่เจ็ดวันกลับมาร้องไห้เลยบอกอาจารย์ลูกศิษย์คนนี้มันน่าโง่เหลือเกิน ไม่สามารถประพฤติปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนได้คือผมไม่สามารถจะหาต้นไม้ที่ทำยาไม่ได้เห็นไหมโยม นี่คนเรา เรียนรู้กระบวนวิชาใดๆถ้าเข้าใจอย่างลึกซึ้งจนถึงอัสสาระของธรรมทะลุถึงปฏิเวทแห่งธรรมนั่นแล้วแห่งวิชานั้นแล้วจะมองทุกสิ่งทุกอย่างออกเป็นต้นยาหมดไม่ว่าจะเป็นเต็งรังยางยูงส้มสุกลูกไม้กล้วยอ้อยสร้อยปลีส้มมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอตั้งแตงโมแตงไทย ต้นเต็งรังยางยูงทุกสิ่งทุกอย่างกิ่งก้านดอกใบผลทุกต้นเป็นยาได้หมดเลย ท่านมองเห็นอย่างนั้น อาจารย์ก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเธอเรียนจบแล้วเนี่ยอย่างนี้จนกระทั่งหลังจากนั้นก็กลับมาเป็นหมอ ดูแลรักษา โรคให้กับพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าจันทปัชโชตจนกระทั่งเป็นหมอผ่าตัดใส่ยาให้กับพระพุทธเจ้าคราวที่เทวทัตกลิ้งหินลงไปกระทบพระบาทจนพระโลหิตห่อเลือดในครั้งนั้น นี่นี่คือหมอที่มีชื่อเสียงโด่งดังและก็สร้างวัดถวายพระพุทธศาสนาชื่อว่าวัดอัมพวันอย่างนี้เป็นตัวอย่างบุคคลว่ามืดมาแล้วก็มืดไปอ่ะทีนี้มาดูข้อที่สาม สว่างมาแต่มืดไป ก็หมายถึงบุคคลบางคนเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย พ่อแม่มีเงินมีทองข้าวของบ้านช่องห้องหอตึกร้านบ้านโรงสวยสดงดงามมีเงินทองเกาะจับจ่ายใช้สอยไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ทั้งรูปร่างหน้าตาก็หล่อก็สวย ในคนอย่างนี้เขาเรียกว่าสว่างมาเกิดในตระกูลสูง แต่ว่าตัวเอง เกิดมาดีทั้งพ่อทั้งแม่เกิดมาทุกอย่างพร้อม แต่ตัวเองประมาทมัวเมา ประพฤติตัวปฏิบัติตนเป็นคนไม่เหมาะไม่ควร เรียกว่าวัดไม่เข้าเหล้าไม่ขาดเกะกะเกเรก้าวร้าวกินเหล้าเมายาเช้าหาเย็นเฮค่ำฮิเทดึกส่างสว่างซ้ำเมาหัวตำดิน ตีบ้านพานเมืองก่อแต่เรื่องเสียหายให้แก่โลกและสังคม ในที่สุดตัวเองก็ต้อง ไปติดคุกจำขังติดตารางจำตรวนไปหามถังขี้ตีระฆังยามอยู่ในคุกอยู่ในเรือนจำและพ้นจากคุกจากเรือนจำดับจิตสิ้นใจตายไปก็ต้องไปตกนรกหมกไหมอย่างนี้เป็นบุคคลผู้ที่สว่างมาแต่มืดไป ซึ่งตัวอย่างก็มีมากมายญาติโยม ในสังคมปัจจุบันนี่ก็มีนะเกิดมามีฐานะดีพ่อแม่ดีตระกูลดีแต่ว่าตัวเองไปกระทำความชั่วนะด้วยการฆ่าคนอื่นบ้างทรัพย์ขโมยลักทรัพย์คนอื่นบ้างหรือไปกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรตัวเองต้องถูกถอดยศถูกลดเงินเดือนอย่างเงี้ยปลดออกไปลองไปดูข่าวตามสื่อต่างๆไม่รู้จะเป็นข่าวที่เขา ในสื่อ ต่างๆในทุกวันนี้อาจจะมีพวก YouTube อะไรเงี้ยก็จะมีภาพออกมาและข่าวโด่งดังทางหน้าสื่อสารมวลชนต่างๆอย่างนี้คือมืดมาสว่างมาแล้วมืดไปคือเกิดมามีฐานะดีสังคมดีแต่ตัวเองก่อกรรมทำความชั่ว ถ้ามองถึงเรื่องบุคคลในประวัติศาสตร์ อันนี้ก็ยกเรื่องของพระเทวทัตก็ได้เรื่องของพระเจ้าสุปพุทธะ พระเจ้าสุปพุทธะเป็นพระราชาปกครองอยู่ในกรุงเทวทหานคร พระเทวทัตเองก็เป็นโอรสของกษัตริย์แต่เกิดมาดีมีโอกาสได้มาบวชในพระพุทธศาสนาบวชก็ได้ศึกษาเล่าเรียนตำรับตำราธรรมะคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าประพฤติตัวปฏิบัติตนอยู่ในกรอบแห่งศีลแห่งธรรมจนสามารถได้อภิญญา นะคือเหาะเหินเดินอาการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ แต่ว่าเมื่อจิตใจถูกกิเลสเข้าครอบงำก็คือถูกความอิจฉาริษยาเข้าครอบงำแล้วในที่สุดพระเทวทัตเองก็ต้องถูก บาปกรรมที่ตนเองได้กระทำเอาไว้กับพระพุทธเจ้ากับพระพุทธศาสนา ต้องถูกแผ่นดินสูบ ตกลงไปอยู่ในนรกอเวจี ดังนั้นตรงนี้เรื่องอย่างนี้แหละโยมเป็นลักษณะของการชี้ให้เห็นว่า สว่างมาแต่ว่ามืดไป ประการสุดท้ายนี่คือสว่างมาแล้วก็สว่างไป คือเกิดมาในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิพ่อแม่เป็นสัมมาทิฏฐิปู่ย่าตายายเป็นสัมมาทิฏฐิและฐานะในทางสังคม ก็เป็นฐานะที่ดีเป็นฐานะที่ร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์หมด ไม่ต้องทำมาหากินดิ้นรนขนขวายให้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมอาหารการกินมีพร้อมเสื้อผ้ามีพร้อมที่อยู่อาศัยมีพร้อมยารักษาโรคมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างบริบูรณ์พร้อมมูลไปหมดนะแล้วตัวเองก็ไม่ประมาทมัวเมา ในชีวิตในทรัพย์ในสมบัติที่มีแล้วก็รีบเร่งสร้างคุณงามความดีต่อเติมเสริมเข้าไป จนกระทั่งชีวิตนั้นรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล บุคคลที่เป็นตัวอย่างเรื่องราวเหล่านี้ก็จะมีในพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระอนุรุทธพระมหากัจจายนะหรือจะเป็นพระอานนท์บุคคลเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ดี แต่อาตมาอยากจะขอนำเล่าเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของพระสารีบุตรก็ได้ง่ายดี นะพระสารีบุตรนี่เป็นบุตรของนาง สารีพรามณี ซึ่งเป็นบุคคลที่เกิดมามีฐานะดีทางสังคมเป็นลูกของนายบ้านนะพอหลังจากเกิดมาได้ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านมีวิชาความรู้มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นบริวาร ก็มีโมคคัลลานะเป็นเพื่อน ก็ไปเที่ยวทำมาหากินไปเที่ยวสนุกสนานกันตามฐานะของคนหนุ่ม ในครั้งหนึ่ง เขาไปดูแล้วก็ชมงานที่กรุงราชคฤห์ ในครั้งนั้นไปดูนักแสดงมาเต้นมาแสดงให้ดูหรือไปดูคนที่มาวางของขายมากมายตลอดจนกระทั่งคนที่ไปเที่ยวงานท่านก็มานั่งคิดอยู่ในจิตในใจว่าเอ๊ะ ทั้งคนแสดงให้เราดูทั้งผู้ที่มาดูและก็พ่อค้าแม่ขายวางเรียงเคียงรายมากมาย ไม่กี่วันก็ต้องตายจากกันแม้แต่เราเองก็เช่นเดียวกันท่านก็เลยมาคิดต่อไปว่า ทำอย่างไร ชีวิต ของเราจึงจะมีสาระมากยิ่งไปกว่านี้ เพราะกำเนิดเกิดมาคนเราในที่สุดไม่ถึงร้อยปีก็ต้องตายจากกันคนที่มาแสดงให้เราดูไม่ถึงร้อยปีก็ตายคนที่มาดูไม่ถึงร้อยปีก็ตายพ่อค้าแม่ขายไม่ถึงร้อยปีก็ตายเราเองก็ตาย ท่านมาคิดพิจารณามองเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนของชีวิต ว่าชีวิตนั้นมันเป็นของที่ไม่ยั่งยืน ท่านพิจารณาว่าชีวิตของมนุษย์เปรียบประดุจดังน้ำค้าง ที่เกิดขึ้น ออยู่ที่ยอดหญ้าเมื่อแสงอาทิตย์ได้มากระทบก็จะค่อยๆเหือดแห้งหายไป ชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกันเกิดมาก็จะต้องแตกดับและตายจากไป ชีวิตของคนเราประดุจดังต่อมน้ำอันเกิดขึ้นจากฝนเม็ดโตๆตกลงมาแล้วมีต่อมน้ำผุดขึ้นย่อมไม่ตั้งอยู่นานฉันใด ชีวิตของหญิงชายทั้งหลายในโลกนี้ก็ไม่ตั้งอยู่นานฉันนั้น ชีวิตของมนุษย์เปรียบประดุจดังไม้ขีดลงไปในน้ำน้ำไม่ว่าจะเป็นในห้วยในหนองในคลองในบึงในโอ่งอ่างกระถางกระทะกระบะกระบวยถ้วยชามลำไหจะเป็นมหาสมุทรอะไรก็ตามจะเป็นแอตแลนติกหรือจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกก็ตามเราเอามีดเข้าไปฟันเราเอาขวานเข้าไปผ่าเราเอาเลื่อยเข้าไปเลื่อยพอเรายกไม้ยกมีดยกขวานยกเลื่อยขึ้นจากน้ำน้ำย่อมไม่ทิ้งไม่ทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้ให้ใครรู้เช่นเห็นรอยรีบกลับไปสนิทกันดังเดิมไม่ตั้งอยู่นานชั้นใด ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่นานฉันนั้น ชีวิตของมนุษย์เปรียบประดุจน้ำลายซึ่งติดอยู่ที่ปลายชิวหาปลายลิ้นของบุรุษผู้มีกำลังมาก บุรุษผู้มีกำลังย่อมที่จะถุยเสลดน้ำลายออกจากลิ้นได้ง่ายฉันใดชีวิตก็ไม่เที่ยงแท้ไม่ยืนนานฉันนั้น ชีวิตของมนุษย์เปรียบประดุจดังชิ้นเนื้อหน้าไฟ ชิ้นเนื้อใหญ่ๆ ที่เราเสียบไม้และเอาไปนาบไฟ ไฟที่กำลังคุระร้อนย่อมแผดเผาชิ้นเนื้อนั้นให้มอดไหม้ไปได้เร็วชั้นใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ชีวิตของมนุษย์เปรียบประดุจดัง น้ำที่ไหลลงมาจากยอดภูเขาย่อมไม่ ชักช้าย่อมไม่ตั้งอยู่นาน ฉันใดชีวิตก็ฉันนั้นชีวิตเปรียบประดุจดังโคที่เขากำลังจูงไปสู่ที่ฆ่าโคที่เขาจูงไปสู่แหล่งที่ฆ่าย่อมที่จะไม่อยู่นานยกขาก้าวขึ้นมาครั้งใดชีวิตก็ใกล้ต่อความตายแต่ท่านก็มาพินิจพิจารณาชีวิตเราก็เป็นเช่นนั้นนี่คือพระสารีบุตรท่านคิดตั้งแต่ท่านยังไม่ทันได้บวชในพระพุทธศาสนา ท่านมองเห็นว่าชีวิตไม่เที่ยงแท้ไม่แน่ไม่นอนไม่ยั่งยืนฉะนั้นเราจะมัวประมาทมัวเมาเพลิดเพลินเจริญหลงอยู่อะไรกับรูปรสกลิ่นเสียงสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวชีวิตเราก็จะต้องแตกดับฉะนั้นท่านก็เลยชวนพระโมคคัลลานะออกแสวงหาโมกขธรรม ครั้งแรกก็ไปศึกษาในสำนักของครูบาอาจารย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่านปุรณกัสสปะมัคคลิโคสารอชิเกสกัมพลนิครนณัฐบุตรสัญชัยปกุฏฐกัจจายนะหรือจะเป็นครูบาอาจารย์ต่างๆที่มีสอนกันอยู่ในสมัยโน้นท่านไปเรียนในสำนักใด ก็เรียนรู้หมดความรู้ของครูบาอาจารย์และท่านก็ไม่ได้หลงอยู่ในความรู้เหล่านั้น ท่านก็มาคิดว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้องแสวงหาก็ลาครูบาอาจารย์จนกระทั่งมาอยู่ในสำนักของอาจารย์สนชัยปริพาชก หลังจากมาอยู่ในสำนักของอาจารย์สนชัยปริพาชกก็มาศึกษา ศึกษาแล้วก็ได้ทำกติกาสัญญากันไว้กับพระโมคคัลลา บอกว่าถ้าใคร ที่ได้พบอะไรอันเป็นสิ่งวิเศษยิ่งไปกว่านี้เราจะต้องบอกกันนี่คือเพื่อนกันทำกติกาสัญญากันวันหนึ่งเวลาเช้าพระสารีบุตรท่านเดินไปในกรุงราชคฤห์ก็ไปเจอกับลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ซึ่งนามว่าพระอัสสชิ อัสสชินี่เป็นพระสงฆ์ยุคแรกในในโลก เป็นพระสงฆ์ยุคแรกที่มีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้าและก็ได้บวชกับพระศาสดา ท่านได้บวชกับพระพุทธเจ้าอยู่ในปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีอัญญาโกณฑัญญวัปปะภัททิยมหานามะและท่านอัสสชิ และได้อยู่ในชุดนั้นและก็ลูกศิษย์ของยัสสกุลบุตรยัสสกุลบุตรพร้อมได้สหายมาบวชได้พระสงฆ์หกสิบรูป พระพุทธเจ้าทรงออกพรรษาแล้วก็เรียกภิกษุทั้งหกสิบรูปมาและก็ทรงตรัสให้ปฏิบัติหน้าที่ว่าจรถภิกขเวจริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพ้นแล้วจากบ่วงทั้งที่เป็นของมนุษย์ทั้งที่เป็นของทิพย์เราเองก็เช่นเดียวกันเป็นผู้พ้นแล้วทั้งบ่วงที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจงจาริกไปตามหมู่บ้านตำบลคามนิคมต่างๆเพื่อไปประกาศศาสนาเพื่อไปสงเคราะห์แก่ชาวโลกจงไปประกาศธรรมอันมีความงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดแต่เธอทั้งหลายอย่าไปทางเดียวกันสองรูปต้องไปทางเดียวกันรูปเดียว แม้แต่เราตถาคตเองก็จะไปยังตำบลอุลุเวลาเสนานิคม นี่คือเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัส แก่พระอรหันต์หกสิบรูปในครั้งนั้นก็ปรากฏว่าพระภิกษุทั้งหกสิบก็แยกย้ายกันเดินทางออกไปประกาศศาสนาในบ้านต่างๆเมืองต่างๆพระอัสสชิท่านได้รับบัญชาท่านก็เดินทางไปในกรุงราชคฤห์ เมื่อไปถึงราชคฤห์ท่านก็ไปทำหน้าที่ของพระสงฆ์ก็คือการบิณฑบาตในตอนเช้าพระสงฆ์หน้าที่ก็คือบิณฑบาต ท่านก็ไปบิณฑบาตขณะที่บิณฑบาตมีกรทั้งสองประคองบาตรเดินลีลาดเยื้องซ้ายย้ายขวาละไมพร้อมระม่อมพริ้งดูสวยงามมีอากัปกิริยาที่เหลียวซ้ายเหลียวขวาดูมีการสำรวม อัสสชิซึ่งเดินมา บิณฑบาตในครั้งนั้นพระสารีบุตรมีนามว่าท่านอุปติสสะตอนนั้นชื่อเดิม ก็มาสังเกตดูอากัปกิริยาของพระรูปนี้บวชในสำนักของไขหัวโล้นโกนคิ้วรูปหล่อคอกลมผมสีเหลืองๆเดินเยื้องซ้ายย้ายขวาละไมพร้อมละม่อมพลิงดูสวยงาม ท่านก็ค่อยๆติดตามไปจนกระทั่งเห็นว่าพระสงฆ์ไปบิณฑบาตโอ้ เมื่อได้อาหารมาพอเป็นยาปรมัตถ์แล้วท่านก็กลับออกมา พอมาถึงนอกตัวเมืองถึงสระน้ำท่านก็ปูผ้าแล้วก็นั่งลงมีอากัปกิริยาที่จะทำภัตกิจคือฉันภัตตาหารพระสารีบุตรเข้าไปใกล้ๆก็ไปตักน้ำมาถวายและนั่งดูแลโอกาสจนกระทั่งท่านฉันภัตตาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วท่านก็รับบาตรไปล้างล้างเสร็จท่านก็มาสนทนาด้วย ท่านก็คุยกับพระอัสสชิว่าข้าแต่พระคุณเจ้า กล่าวกับผมมองดูลักษณะรูปร่างผิวพรรณของท่านผุดผ่องมีสง่าราศีเหลือเกินดูการเดินการเหินของท่านก็ดูช่างเป็นที่น่าเลื่อมใสและศรัทธา ผมอยากจะทราบเหลือเกินว่าท่านบวชในศาสนาใดใครเป็นครูบาอาจารย์ของท่านและครูบาอาจารย์ของท่านสอนท่านว่าอะไร พระอัสสชิก็คิดขึ้นว่าเอ๊ะ บุรุษผู้นี้เราไม่เคยรู้จัก และไม่ทราบว่าเข้ามา ต้องการปรารถนาอะไร เราเองก็น่าจะลองหาวิธีการคุยกับเขาโดยท่านก็ถ่อมเนื้อถ่อมตัวว่าเจริญพรอุบาสก อาตมาเป็นผู้บวชในพระศาสนา ข้าพเจ้าว่าอาตมายินดีพอใจในศาสนาของพระสมณโคดม ซึ่งพระองค์เป็นครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าเองบวชใหม่ ยังไม่รู้ซึ้งในพระธรรมวินัยแต่ถ้าจะแสดงแต่ย่อๆพอที่จะได้อยู่ พระสารีบุตรซึ่งเป็นนักวิชาการในทางโลกซึ่งมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโลกอย่างมากมายเป็นผู้มากไปด้วยปัญญาก็เลยบอกว่าข้าแต่พระคุณเจ้าไม่จำเป็นจะต้องกล่าวให้ยืดยาวขอให้จงแสดงแต่หัวข้อย่อๆเท่านั้นก็พอแล้ว พระอัสสชิก็เลยทรงแสดงธรรมแค่สามสิบสองคำว่า เยจะธัมมาเหตุปภาวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน ธรรมเราใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและก็ตรัสความดับของธรรมเหล่านั้นว่าเพราะสิ้นไปแห่งเหตุพระสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ พระสารีบุตรได้ฟังธรรมเพียงสามสิบสองคำเท่านั้นพระสารีบุตรก็เข้าใจแจ่มแจ้งในหัวใจ เข้าใจถึงหลักธรรมท่านสรุปประเด็นว่ายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังซึ่งแปลว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดา บุคคลผู้เห็นสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นธรรมดาคนคนนั้นไม่เป็นคนธรรมดาแล้วท่านทั้งหลาย เป็นพระโสดาบันในพระพุทธศาสนาท่านได้เข้ากระแสพระนิพพานเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นและหลังจากนั้นท่านก็นำท่านก็พูดกับพระอัสสชิว่าข้าแต่พระคุณเจ้า ไม่ทราบว่าบัดนี้พระศาสดาของเราอยู่ณที่ใด พระอัสสชิก็บอกว่าอยู่ที่วัดเวฬุวนารามถ้าอย่างนั้นขอนิมนต์พระคุณท่านกลับก่อนเถิดข้าพเจ้ายังมีภาระที่จะต้องเปลื้องข้าพเจ้ายังมีเรื่องที่จะต้องปรึกษาเพื่อนอีกก่อนแล้วข้าพเจ้าจะตาม ตามพระตามพระคุณเจ้าไปที่วัดเวฬุวัน หลังจากนั้นพระสารีบุตรก็ส่งทางแล้วก็เดินทางกลับเข้าสู่สำนักอาจารย์สนชัยหน้าตายิ้มย่องผ่องใสมองดูอิ่มเอิบอีกเหมือนกัน ท่านโมคคัลลานะมองดูรู้อย่างนั้นก็มองเข้าไปถามแม่วันนี้ดูท่านอุปติสสะหน้าตาผ่องใสมีอะไรหรือท่านก็เล่าให้อุปให้โมคคัลลานะฟัง เหมือนดังที่ได้คุยตั้งแต่เล่าตั้งแต่ต้นมาเลยโยมพระโมคคัลลานะได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิเอ่อขออภัย พระโมคคัลลานะได้ฟังธรรมจากพระสารีบุตรก็ได้ดวงตาเห็นธรรมอีกเช่นเดียวกันแล้วก็ชวนกันว่าเราจะไปเฝ้าพระศาสดาด้วยกัน